เธอจะไปไหน ทุจ้าก่อนถ้าอยากไป ทุจ้า สบายดีป้าลุงก่อน อ้าบ่ยอม อีหยัง อีหยัง หยัง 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 สบายดีก่อนนะ สบายดีป้าลุงก่อน แม่มันญาติเขาเอานะ อีหล่าอยากไปเฮ็ดหยัง โอ้ หายออกในตู้ อีหล่าสิไปเฮ็ดหยัง เว้าชื่อกูบ่ได้ อีหล่าสิไปเฮ็ดหยัง ฮะ บ่
ถ่าก็อยู่ถ่าแหละ ของจะไป
เออ ใส่เกิบใส่หยัง ปื๊ด นะ เอ้า เกิบหลุดข้างหนึ่งไปใส่ละ เอ้ย อ่ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน ถ้าอยากไปนะ ทูจ้าก่อน เดี๋ยวมันโนมันเน่ไปจัง มึงแน่วิว คนอยากไปวิว หน้าเพิ่นวิว ให้น้องไปนำบ่นี่วิว ให้ไปนำบ่วิว ฮะ เพิ่นได้ยินเสียงเอื้อยเพิ่น เออ ทูจ้าก่อน ทูจ้า เออ พวกแม่คนอยากไปแล้วไว้ เอาไปนำบ่นี่ เอาไปบ่นี่ ขึ้นรถบ่แล้ว กระโปรงกระเป๋าขึ้นรถบ่แล้วนี่ งา ตึง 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 อ้าว อย่าเอาลง เจ้าสิไปหยัง เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง แม่อ้วนบ่ได้ไปนำใด ฮะ แม่อ้วนบ่ได้ไปนำใดลูกเอ๋ย
มาสิ มา มา มาพ่อมา มาพ่อไป ไปพ่อไป
ไปก็บ่ไปนะ เดี๋ยวนี้ฮู้อยู่ว่าจะเอาข่อยลงจากรถนี่
ไปพ่อไป ไป เท่าเตียงน้อย
หาประตูว่าบักเตียงน้อยอ่ะ เอ้ย
นี่คือ
หาเนี่ยครับ ฮะ ในท้องไหม อุ้ย คือดีแท้
มีกับหัวใจเดียวกับลาว
โอ้ แม่ใบคือบ่ปันแม่อ้วนน่ะ
มา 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 มา
อ่ะ สบายดีก่อน สบายดีก่อน นักเรียน เอ้ย โอ้ บ่ยอมลงให้ อ๋อ อ้าว หน้าหมุนเขา เอ้ย
อ๋อ มือสุก
ไป ลงมา ลง โน่ ลงมา ลงมา
เอาเกิบนี่
ลงมา ลงมา ไปใส่เกิบข้างเดียวนะ บ่ให้ไปดอก บ่ให้ไปดอก ใส่เกิบข้างเดียวนะ เว้ย เฮ้ย กระดิ่งกระดีด ลงมาลงมา
มาจะมาอุ้มมาอุ้มมา มาอุ้มมา อุ้มเลยมา อุ้มเลยมาพี่
ลงมาลงมา
ฮะคิดนะคิดนี่มือหน่อยนะ
ถ้าว่ามันเป็นนั่นแบบว่าล่องลองยางมันแงะออกวัดนะ
เน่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 ลงมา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  ไปมา
งานลงแล้วเฮ้ย ลงแล้วเฮ้ยลงแล้วเฮ้ย รอดแล้วเฮ้ยรอดแล้วเฮ้ย รอดแล้วเฮ้ยหุ่นหุ่น โอ้ยเจนเอ้ย
ไปใช้ ไม่ให้ไม่อ้วนหรอกมัน
เอา เอาป้าถิ่มเห็นยังอันนี้
ไล่ให้มันไปแล้วอยากเอาแล้ว
ยันเขาเอาได้
ไป
หาย
เนี่ยอันนี้ก็จะเอา เอาให้เอา
มาน้ำมีอ้วนมา เอาสิปีนลงไปทางมาดีนะ เอา คือติดแตะกับประตูนะ
เครื่องเช็คไปใส่กับว่า
อะ แย่งกันเบิด
เอายังกันนี่
ตกลงใช้อุ้มเลย
มาให้
หายแบบว่าเอาลงมาอย่างประมาณนี้ได้
มา เลยเลยเลย
เอาลงมาอย่างอะไรเนาะ อันยิ้มหวานก่อนถ้าอยากไปยิ้มหวาน
เอาขึ้นลูกมาขึ้นขึ้นขึ้น
แม่ใบมีทองไหมวะมีทั้งดาวทั้งหยางมาแบ่งกันไหม
ลา
เนี่ยใส่คือไม่ชี้ไม่เชื่อทำมันนี่
วันยังมันประหัดบ่
ฮะ
มันประหัดใช่หรอ
บ้านสีขาวเหรอไม่ใช่
เดี๋ยวได้
ใส่ไปตายให้เจนนี่อันย่องช็อกโกแลตใจแท้
ไว้ขึ้นไว้ ขึ้นไว้
ไม่เกิด
อ๋อใบมึงเนี่ย
ไม่เกิดนะ ไม่เกิดนะหนักมีอยู่เอ้ยกินนี่ละไอ้ถุงๆอยู่ล่ะ เกิดเกิดใช่ อย่าไปเนี่ยลูก
ถ้าเราขึ้นแล้วลงยากเนอะ
อย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถ มาลูกมา มาแล้วแม่มา
มาแม่ซื้อนมให้ก่อน ซื้อนมให้เจ้าก่อนซื้อนม
โอ้ไปไปขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถไป เอ้ยขึ้นรถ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 ไปไป เอาก็ขึ้นเอาก็ขึ้น โอ้ยทางนี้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 
อ้าวว่าเขาเว็บนะ
ทางนี้ ทางนี้
มันกินบ่เขาเว็บนะ
เอากินน้ำไม่ตู้นะ ดำคำนะมึงคือบ่เอา ไปเอาไหม ไปเร็วบายบายก่อนบายบายเอ้ยก่อนบายบายเอ้ยก่อน โอ้ยตานี่ตาเจนนี่นะตาเจนนี่นะตานี่ตานี่ตาเจนนี่นะตานี่ เอาควักนะแม่มือนะ เอาไปมาเร็วเอาเล่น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 เลยเล่นเลย โอ้ย ตานี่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 ตาเจนนี่นะตาเจนนี่นะ เอาวาดวาดเอา อ่ะ ตาเจนนี่นี่ ตาเจนนี่นี่ เอาแม่เกิบเจ้านี่ เอาแม่ หมาไปได้นี่ เอาแม่เกิบนี่ หมาไปได้นี่ หมาไปได้เกิบงามนี่ เบิ่ง เบิ่งแม่เอาเกิบก่อน บายบายเอื้อยแล้วกินนี่ บายบาย เอื้อยไปแล้วลูก เอื้อยไปแล้ว เอ๊ะ ไปแล้ว ผู้ไปเอาบักกลิ้งผู้มาเล่นไหม ไป กลิ้ง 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 นี่ มาเด้อ อยากไปนำเอื้อย เอา อันนี้ได้แม่ซื้อให้แต่ยังน้อยพุ้น ซื้อให้ไปวะ ซื้อให้น้องวิววะ หรือซื้อให้เจนนี่วะ มีหยังลูก มีหยัง เอาหยังอีก บ่ได้มีหยัง ไปเบิ่งแม่สิหดต้นไม้นี่ อ่ะ กิน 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 กินบ่นี่ กินไหม กินบ่ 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 ฮะ มีแต่คายทิพย์ เอ้ย กินน้ำยำ โอ้ย นางงาม โอ้โต โอ้โต เอ้า เฟี้ยง อู้ น้ำมันหยดนะลูก น้ำมันหยด เอาผ้าปิดข้างใน โอ้ย ปะ เข้าในปะ มันลมปะ เข้าในปะ เอาลูกสาวได้ปะเนี่ย แม่เพิ่นไปส่งน้องบิวได้ ใช่ลูก ใช่ นี่ เฮ็ดชึ่งอีก เฮ็ดชึ่งอีก สายชึ่งอีก ฮะ เดี๋ยว จะเอาลูกสาวเราบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วมัน ลูกสาวป้อมตื่นนะ อากาศเย็นเนาะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลย ตลาดนัดมื้อนี้ก็ได้ มื้อเช้านี่ซื้ออันปลาทูโลนึงกับอิหยัง แหนมบ่ เอาให้น้องสาธิต ซื้อให้ป้าบัวเพิ่น ซื้อกับข้าวให้เพิ่น เพิ่นบ่ได้มาก็ได้อันซื้อให้เพิ่น โดนซื้อเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องเลย เห็ดหยัง ดมกาวบ่ โอ้ย ยัง ช่างเด้หนายังบึง <laughs> จะเป็นคือกันก็ไม่อ้วน อันตันเดียว ลูกไม่อ้วนก็คือไม่อ้วนโลดนี่ ไผ รถไผ เอื้อยไปแล้วผู้เอื้อยไป เอื้อยไปโรงเรียน เห็นบ่ หึ ปะเขาในปะ หนาวปะ อีหลาหนาวบ่ไม่อ้วนนะบ่ได้หนาวไม่อ้วนนะสบายสบายไม่อ้วน ไม่อ้วนบ่ได้หนาวเลยนี่ ไม่อ้วนฮ้อนเฉยเลยนี่ เห็นยัง หึ เห็นยัง บ้าใส่เกือบเท่ขนาด ว้าย ไปเก็บเอา ว้ายบ่งขนใหญ่ เจน เรามาแต่ใส่ บ่งตัวใหญ่นะ เอาแม่กระตุกนะ บ่งขนมาใส่วะ เมียง เมียง เฮ็ดนะกับต้นไม้กับป่ากับดอนนะมักหมุนแท้ ดมดม หอมบ่ อย่ากินเด้ออย่ากินเด้อ สาวยองเพิ่น เอาเองโลดเอาเองโลด ดอกไม้พ่อแม่พี่น้องงามจ้ะ ดอกดาวเรืองพอดีเน็บผ้าขวัญเนาะ ดอกน้อยๆ ดอกพอดีงามเนาะ อย่าเห็ดนะลูกอย่าเห็ดนะ โอ้เอมี่ไปแล้ว เอมี่ไปโรงเรียนแล้ว นี่แต่ลูกสาวแล้วเด็ด เฮ็ดจำเจ้าสิเฮ็ด ดอกจูบมันก็หลายช่ำขยะอยู่ เอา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  เอาเอา ไปพ่อพ่อพ่อไปดิไป พ่อไปลูกไปพ่อพ่อพ่อ โอ้ยพอพอพอ ตายมาแล้ว เอาบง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 เอาบงกัดบงกัดบงกัดบงแน่บงแน่นะถ้าได้ให้ ปะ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 บงไหนบงไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยยาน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  ไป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 ลูกไป อุ้ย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  บงแน่ ปะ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  ป้าไปกินนมป้าไปกินนมป้าไปบังลิงป้าบังลิงป้า บังลิงป้าลิง ลิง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  ป้าไปบังลิงป้าบังลิงป้าย่างย่างย่างอู้อู้บังลิงบังลิงบังลิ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 งผู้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 ลิงอยู่ผู้ลิงอยู่ผู้ ไปบังลิงไปไปบังลิงไป แน่ไม่ตู้หัวเราะมีอ้วน ตามหลังเอ้ยน้ำบานเข้าไปเลย เจ้าย่องขนมกองพูนอยู่แม่ยังบริเก็บนะ เก่งขนาด คนอัน ป้า เจนเอ้ยเจน พูดพูด บ่ได้เบิดย้อนไผได้เบิดย้อนเจนนี่ได้เมานี่นะ
เอาแล้วมานี่
มาลูกมา กับอันนี้มันมักแท้อันนี้นะ
ตาย เอาไหนเอา
น้ำหวานยังบ่ได้อย่างเจนนี่ได้หลายอันนะนี่ มีห่าน อู้เจนโตก็เกินแล้วเจน มึงแน่น้ำหวาน เอาแม่น้ำหวาน มึงแน่น้องนะ
เอาเสาเอาเสา เอาไหน นะ เอาแล้วถึงยากแค่นี้
วิชอ วิชอมันไผได้นี่นะ
เนี่ยเห็นแล้วยากนะน้องนะ
ฮะ เอาให้เอื้อยดูให้เอื้อยดู ให้เอื้อยดู
เอาเลยเอาเลยเอา
<laughs> อย่าซ้อ
เอาเลย
อยู่ซื่อแน่
เอาเลย
ฮู้ อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน โอ้ยตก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 เอา เอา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  no
เอา
เอาเอาพอจีตกเอาเอาพอจีตกเอา เอาเอาเอา
นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาพอตกเอาวันนี้เอาเอาเอา
เอาเพิ่มใหม่อะไร
เอายังนะ ปัดเลย เจนโตก็จะดื้อหลายลูก สิเปียคนมื้อนี่แหละมื้อนี้ มึงแน่มึงไงเอ้ยเมื่อแล้วผู้ เอื้อเอื้อ อู้อู้มึงแน่งัวเข่าเลยไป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 เล่นงัวไป อู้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 ไปไปเล่นงัวไปเล่นงัวไป เล่นงัวเล่นงัวเล่นงัว เล่นงัวเล่นงัว อู้อู้อู้เร็ว เฮ้ย อู้อู้ แบะ เฮ้ย มันบ่เฉยๆอยู่บ่ เฮ็ดหยังบัดนี้มา ปวดปวดปวดสิหมุนไปเพียงนั่นนะหมุนไปเพียงนั่นนะ ฮะ หมุนไปเพียงนั่นนะ โอ้ยตั้งดื้ออะไรพุ่นนะ โอ้ยตั้งดื้อดิป้าลุง เบิ่ง ลูกสาวบ่เตียง ซ้ำลูกชาย บ่แม่นลูกสาวอันนี้ลูกชายอันนี้ ดื้อ นางบิวเทียบบ่ได้เลยความดื้อของนาง นางบิวเปรียบเทียบบ่ได้เลย ความดื้อของนาง ดื้ออะไรรอ นานนานนาน ลงมาลงมาลงมา มันนี่ประเทศนางดอกมัน สิไล่ๆแต่นางเจนนี่แหละท่านบ่นอนนี่ มาไว้ลูก นาน มือนั่น ลงมาลงมา ลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงเลยลง ไปไปเด้อรถเด้อรถเด้อ อืมอืมอืม อืม อืม อืมอุ้ยอุ้ย อุ้ยลมเย็นเด้ อืม เฮ็ดหยังบัดนี้โอ้ย อ่านอ่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จอมมึนข่อย ยางนี่ยางนี่ลงมายังบ่ดิ ลงมายังนี่ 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 ลงมายังนี่ฮะ ลงมายังบ่ดิ เพื่อเราจะได้ล้างมือเฮ้ยเพื่อเราจะถึงนี่ เพื่อเราจะถึงน้ำเฮ้ย เฮ้ย เจอน้ำนี่คุหน่อยอะ ประเทศถิ่มแล้วจ้า ไม่ได้เล่นดอกจ้า ไม่ได้เล่นดอกจ้า ดื้ออะไรบ้าง ช่องนะจังช่องนะ แม่น้ำมันหัวดูใช่ไหมช่องโอ้โหเต็มๆเนาะ ไปเด้อไปใหม่เด้อ เพิ่นว่าควันมีสังเด่น เพิ่นว่าควันมีสังเด่น เพิ่นว่าหิมะเพิ่นบ่นี่ ฮะ ใช้เสียงอ่ะเงินอยู่ใช้อ่ะเงินอยู่ใช้ มาพี่มาพี่ โอ้ยตั้งอะไรรอ โอ้โห เสียมุน่านั่นเล่าผ่าแล่นเต้นๆมาจนล่มทับพักนี่ เล่าผ่า แล่นเต้นเต้นมาน้องเงิน มีตู้แล้วลกผักกาดเลยไปกินกับแจว แจวยังตุ
กูรถออกนี่มันกิน
บอก <laughs> นึกว่าไปกินกับแจวกบ
ยุ่งกินยุ่งกบมาใช้กบหมด
ก็ได้
มันแต่กินกับแจ่วกับลาบไก่เฮ้ย
พอดีอะเนาะ
ลาบไก่ไม่ว่า
อ่อนผักเจ้า
ลาบหน่อยหนึง อ้าวคุณนะ
คุณนะอันนี้ก็ที่ใช่
ฮ้อนบ่นะ ลาบเพื่อนมันเมื่อว่าแกงสู่เขากิน
ย่างเด้เงิน มันจะเป็นตลาดบ่เบิ่งนี่กว่าเขาบ่มีแผวนะ
ไปเอานี่ให้เจ้าก็มาลาบไปเอาทานเจ้าให้
เออ
โอ้เพิ่นจอยประตูเอ้ยสิจอดเป็นเป็นอะไรกันจอด
เป็นแล้วยมมาแล้วละ ถ้าบ่มีไผเอาเจนนี่มันบ่ได้เป็นตลาดเด้มันลาบซอย เบิ่งแน่น่ะ โอ้ย มึงแน่เสียงช่างนะคลึงคลึงทางมานะ ฮะ เลย ไปอยู่น้ำมันเงินเด้อ ไอ้อ้วนเช็ดกับข่าวเด้อ เบิ่งความคิดเห็นของมันนะ ยมเล่นเชยที่เจนนี่ ซื้อมามันจะเบิดอายุยมเล่นเนาะเจนนี่ คักบ่ <laughs> ถ้าได้ดึงไปก็ล่มงอยแล้วนะ
ว่าไปเลยดีเดียว มันทางแม่เนี่ยว่าเอาได้ไง มันคือว่าให้เด้อนี่
อืม
เอาไปกันเด้อ บ่ได้เจ้าไปรับเฮา ให้น้องอยู่อายหมู่นั่นมันใหญ่เออ ทั้งถึงรถ ไปแล้ว
อย่าโกรธไปน้ำ เออ เอาข่อยว่าอยู่เพียง อาบน้ำอาบในก็ไปนะแม่ว่ะ
เอาคำว่าเพื่อให้ไปชมเพื่อที่หาเนาะ
ไปประตูไปส่งเลย นั่นแหละมันจะบ่ใหญ่เคือนะ นานนานนาน มันจะไปถอดแล้วบัดนี้ว่านี่มันก็ก้มลงไปมันก็
เห็นกูเฮ็ดได้
เออหาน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 เจน เบิ่งแน่ตุจะช่วยอย่างไรซะ
อย่านะลูก
ต้องดื้อเลยฮะว่าเนาะ
ไม่ให้ย้อนกินกับแก้วเลย
ชมมันเป็นผู้ชายพุ่นน่ะนี่นะ
เอาผู้ชายมันเกิดพิซซ่า
เออ บ่แม่เจ้าติดให้บ่
เจน
เดี๋ยวมื้อนี้แหละเฮ็ดให้มดดังดินกัดมึงน่ะ
มันมา
เมียงนี่เฮ้ยโอ้ยยัง
ชิเลตเจ๊ไพ่เฮ้ย
เอามันหมักควันไง <laughs> ไปไปไป ทำบ่แน่เงินว่าอังได้ซะ
กินพูดนั่นแล้ว
ไปลูกไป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 
เด้อ บ่ให้แม่ใบป้าไว้บัดนี้
โอ้ยเหลือใจเด้
ไอ้กูใช่บ่ได้พ่อเจ็ดเกิดบ่ได้เห็น
โอเคสบายลูกไงยังเท่ดิ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ก็ต้องคือเก่าเด้อเนาะ ไปละสบายดีและสวัสดีวัดสุขทุกคน